จ้าก่อน นั่ง นั่ง สวัสดีจ้าแม่ๆ ก่อนลูก อ่ะ เจ็บลง เจ็บลง เจ็บลงลูก เจ็บลง ไหนเจ็บลงทำไง สวัสดีค่ะแม่ๆ ก่อน อ้อนแม่ๆ ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆ จ๋า อาจ้าจ้าลูก อาจ้าจ้า อ้อนแม่ก่อนค่ะ มีใครรักหนูไหมเนี่ย มีใครเอ็นดูหนูไหมเนี่ย หนูออกจะน่ารักด้วย <laughs> หมอบลงแล้วตอนนี้ โอ้ โอนพ่อหนักมากเลยค่ะ สาวน้อยงามตา 4 คูณ 100 ค่ะแม่ๆ ค่ะ ไฟวิบวับ วิบวับ วิบวับ งามตาวิบวับ วิบวับ อะไรอยู่ ฮะ สวัสดีค่ะ โพนี่แทง โพนี่แทง โพนี่จัดการพ่อแล้วตอนนี้ <coughs> งามตาหนูก็เล่นเบาๆ บ้างสิลูก เออ เล่นเหมือนเด็กผู้หญิงอะ ไม่ใช่เล่นเหมือนเด็กผู้ชายนะ
บอกตรงนะ บอกตรง เออ ขอตังค์ 10 บาท เออ บอกตรง บอกตรงนะ เออ ขอตังค์ 10 บาท เขากำลังดังเลยอะ
เอา เอา วุ่นวายกับเปลแล้วทีนี้ เอา ทะเลาะกันกับเปลแล้ว เอา เอา ดูเจ๊วาด เจ๊วาด เจ๊วาดห่วงลูก เจ๊วาดห่วงลูก เจ๊วาดห่วง ล้มเอง เล่นเอง ล้มเอง เอา โอ้ย โอ้ย เนาะ
เปนี่ก็ได้ เปนี่ก็ได้ บ่กางให้คนนอนเลย
<laughs> ดูไฟ มีไฟด้วย เปจะขาดก่อนจะได้นอนแล้วแม่ว่า คนสิบ่ได้นอนดอกเปนี่ อีหล่าสิเฮ็ดขาดก่อนแหละ จะได้นอนไหมลูก อะ ผูกเปนอนไม่ได้นอนตัวนี้ไหม ใช่ไหม นี่บอกเขาบอกว่าสินอนบ่ได้นอนจังสี่บ่
เกือบคอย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 
ไอ้
ถูกมาถูกมา
ส่งให้พ่อ ดูไฟนาง ไฟนางระยิบระยับมาก
ใส่ลีมเนาะใส่ลีมเนาะ
ระยิบระยับมาก เดี๋ยวเล่นเหนื่อยเดี๋ยวก็ง่วงนะนี่
โอ้ย
<coughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ นี่เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องงามตาด้วยนะคะ มาดูความสนความน่ารักของน้องงามตาแล้วก็คุณแม่ของเขานะคะ ซึ่งคุณแม่ของเขาก็แบบเอ็นดูลูกสาวเขามากนะ ห่วงลูกมากเป็นคุณแม่ดีเด่นเลยนะคะ งามตาก็จะหาเพื่อนเล่นนะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่าพี่ๆไปโรงเรียนไงหนูก็เหงาไง นะคะ ได้ของเล่นใหม่ด้วยแหละ ดู พอผูกเปให้นอนแต่ไม่นอนค่ะ เนี่ยแล้วก็บอกว่าจะนอนบ่ได้นอนนะ อาหิงหมดฤทธิ์บ่ละ ไอ้จอยโซนนะทุกคนดูค่ะ ความโซนของน้องงามตานะ <laughs> ไม่เหมือนใครอะ โซนเกินอะ นี่แหละเขาบอกว่าอัน ถ้าคนก็เขาเอิ่นบักที่หนึ่งบักที่หนึ่งนะคะ <laughs> อันนี้สร้างเอิ้นนี่ยังบาทนี่ <laughs> ไอ้สอง
ไอ้สอง
ไอ้สองโอ้ยนะ โพนี่ ดูโพนี่ดูโพนี่เอ๋ยโพนี่
เนาะ
ทักทายก่อนค่ะคนช่วย จ้าจ้าก่อนเร็ว ไปแล้วค่ะ อ่ะนั่งนั่งสวัสดีจ้าทักทายแม่แม่ก่อนเร็วมาโดนพ่อนะลูกสาวผูกโบน่ารัก จ้า นะคะ อ่ะสวัสดีจ้าก่อนนั่งนั่งสวัสดีจ้าแม่แม่ก่อนลูกอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน
อ่ะเจ็บลงเจ็บลง
ไปลงไปลง
เจ็บลงลูกเจ็บลงไหนเจ็บลงทำงานสวัสดีค่ะแม่แม่ก่อน โอนแม่แม่ด้วยอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่จ๋า อาจ้าจ้าลูกอาจ้าจ้าโอนแม่ก่อนค่ะ มีใครรักหนูไหมเนี่ย มีใครเอ็นดูหนูไหมเนี่ย หนูออกจะน่ารักด้วย <laughs> หมอบลงแล้วตอนนี้ โอ้ โอนพอหนักมากเลยค่ะสาวน้อยงามตา4x100ค่ะแม่ๆค่ะ โอ้ไปดูคลิปก่อนนะงามตาวิ่งแบบว่าหน้าตั้งเลยนะคะ4x100นะตัวนี้ก็จะเป็นโคโยตี้นะคะแม่ๆค่ะวันนี้มาเป็นโคโยตี้นะคะ
ทางนู้นไปอยู่นู้น
เอาเรียกอ้อนแม่ๆก่อนลูกเอาสวัสดีจ้าหมอบลง
เอ้า
หมอบลงหมอบลงเจ็บลงเจ็บลงบอกพี่เป้ก็จะสั่งว่าเจ็บลง ดูท่ายืนค่ะดูท่ายืนซะก่อน เอาเจ็บลงทำยังไงลูก งามตาเจ็บลงวะ เจ็บเป็นไหมเนี่ย
เจ็บลงสวัสดีค่ะเจ็บลงเจ็บลง เจ็บลงเจ็บลงลูกเจ็บลง
เจ็บลงทำยังไงคนเก่งเจ็บลงลูก
เจ็บลงลูกเจ็บลง
เจ็บลงสวัสดีจ้าแม่แม่ก่อน
เจ็บลงเจ็บลง
สวัสดีจ้าแม่แม่ก่อนค่ะอุ้ยดูทำสินี่แหละนะเจ็บลงคือนอนเจ็บลงเลย ไม่ได้เจ็บเหมือนพ่อหนูจะเจ็บนอน <laughs> นอนแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ยดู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 โอ้โอ้โหงอน งอนพ่อน้อยด้วยเอาโกรธให้พ่อน้อยแล้วตอนนี้ เนี่ยนะ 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 <coughs> สาวน้อย100 โลนะคะแม่แม่ค่ะเนี่ยเจ้าตัวสุดยอดของเราเลยนะจะทับพ่อให้เละกันเลยทีเดียวนะคะ สุดยอดนะคะ <laughs> ใช่จ้าแม่แม่ค่ะ อ้าวงามตาเอ้ย เอาแล้วค่ะตอนนี้ก็ทะเลาะกับเปลบ้างหลังจากที่ทะเลาะกับพ่อเสร็จแล้ว มาจะทับพ่อให้ตายเลยโถโถแสบสุดยอดเลยนะคะคุณแม่ รักพ่อเกินไงรักพ่อดูเจวาดก็สะกิดพ่อน้อยจังเลย อ้อนพ่อจังเลยนะ ลูกสาวมีเพื่อนเล่นแล้วทีนี้ ไอ้วิ่ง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 เอ้ยทะเลาะกับเปแล้วทะเลาะกับเปแล้ว
เปอยู่นู้น
<laughs> อยู่นี่ที่ไหนก็หนูอยากเล่นกับพ่อเนาะ หนูคิดถึงวะหนูคิดถึง คิดถึงจังเลยบ่ อ้อนแม่แม่หน่อยเร็วอ้อนแม่แม่หน่อยเร็วอุ้ยอุ้ยวิ่งหน้าตั้งมาเลยวิ่งหน้าตั้งมาเลยใครเนี่ย ใครแอบอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำอะไรคะ เล่นเปลเปลพ่อน้อยก็ขาดนะ พ่อก็เอาเชือกมัดให้ลูกเปลขาดแล้ว ไม่ใช่หนูนอนแล้วเปลจะขาดบ่ลูกฮะ ถ้าหนูนอนเปลขาดแน่ๆเลยอะนะ <coughs> วิ่ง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 เห็นพ่อได้หญ้ามาวิ่งแล้วค่ะ มาไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาวิ่งตามพ่อวิ่งตามพ่อ วิ่งตามพ่อแล้ว กินหน่อยจ้าบ้าหนูกอกกินหน่อยมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะอ๋อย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  สนมากเลยหญิงงามของเรา นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ในช่องงามโชคแฟมิลี่กันด้วยนะคะแม่ๆค่ะ มาดูความสนความน่ารักของน้องงามตานะคะ ดูค่ะ งามตาเอ้ย